ไม่ได้แล้วฮะ มันต้องด่านอื่นบ้างโหชีวิตจะได้มีสีสันนาเดน อันนี้แหละฮะ3 รุม 2ฮะนาเดน2แบบนี้ก็แบบแคบๆไม่มีอะไรต้องคิดมากแค่ศัตรูอยู่อีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีอ้อมไปอ้อมมาเหมือนแบบเมื่อกี้ เฮ้ยตัวอะไรต้องหนวะพวกเราฮะไอ้บ้า ตกใจชิบ ไปไหนละ โหหลบอยู่เต็มไปหมด เฮ้ยยิงโดนสักนัดหนึ่งดิ <laughs> โอ้ยไม่โดนเลยโอ้โห มี sniper อยู่ตรงนู้น ไอ้นี่ก็บิน บินไม่ช่วยชาวบ้านเขาทำมาหากินโอ้โห3 2 1ผมอะ เยี่ยม ใส่ไปฮะ ใส่ไม่ได้ฮะไอ้กล่องนี้แตกอยู่ ฟืบฟืบ <laughs> ผมมันเพิ่งเริ่มเกมเองนี่หว่าเพิ่งฆ่าไป5 ตัว 6 ตัวนั่นเอง โอเคปรับปุ่มเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าซ่องก่อนฮะ อุ้ย แล้วก็แอบดูพฤติกรรมของพวกนู้นฮะอ๋อมัน ไปลุมกันอยู่บนไอ้นี่นี่เองดาดฟ้า ตุ๋ยครับตุ๋ยไม่มีจุดประสงค์อื่น ไหนน้องสาวอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในนี้เปล่าวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่ในนี้จริงด้วยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องชายน้องชายตามท่อมาดิมาดิโอ้อะไรวะ ตามมา โอ้ยแม่ง ไม่ได้ฮะฆ่า3ตาย2เกมนี้เวลาฆ่าได้ตัวหนึ่งมันจะ ขึ้นให้2คะแนนฮะก็เหมือนกับฆ่าไปแค่ตัวกว่านั่นเอง เอ้ยตุ๋ยตุ๋ยแหลก เอ้ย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 อะไรหายไปไหนแล้ว อยู่นี่ เอ้ยจะฟันฉันเหรอจะฟันฉันเหรอ โหข้างบนฮะ แกปีกแดง เฮ้ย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  เออไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินไม่ได้กิน เฮ้ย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 มาไงครับ โอ้ตายแล้ว พี่เมื่อกี้มันใช้ปืนอะไรวะครับดูสวยๆไงก็ไม่รู้ ดาบนี้โกงมาก <laughs> เคยเจอจังๆมาแล้วสู้ไม่ได้เลย แต่รู้สึกมันจะมีดีเลย์ที่มากยังไงก็ไม่รู้ เอ้ย อะไรวะ โห เพื่อนเพื่อน อย่ามัวแต่แอบซ่อน อยู่เลยออกไปแสดงเจตนารมณ์แห่งเจ้าเถิด ออกมาช่วยกันกูออกมาช่วยกูสู้หน่อยขอร้อง
Thanks for your recovery.
ทำไมต้องเดินไปมาไหนไปไหนมาไหนคนเดียวด้วยวะครับ เกมนี้อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวฮะมันไม่ใช่อะไรหรอกมันจะโดนลุมตื้บเอา อุ้ยโผล่มาโผล่มาเอื้อเรียบร้อยฮะ <laughs> บุกเข้าข้างหลัง เอาแม่งตกบันไดฮะเอ้ย หายไปแล้วตัวที่จะตุ๋ยเมื่อกี้ อะไรวะ เฮ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่ฮะ มานี่เลย มาน้องสาว
Protect the headquarters.
โอ้พี่ชายพี่ชาย ชิมโอ้ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ มานี่ วิ่งไปวิ่งไป อื้อ อื้อเอาแม่ง อื้อ อื้อแม่งเฉียดเฉียดทั้งนั้น
Protect the headquarters.
ยิงมันยิงมัน เฮ้ย เฮ้ย จะเฉียดเฉียดไปไหนวะลูกกระสุน โอ้ยเมาส์ไม่ได้อย่างใจเลยครับ อะไรของมันวะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นศัตรู จบกันโดนหลอยหลัง
Thanks for your help.
ครึ่งแรกเหลือแค่2 นาทีกว่าเท่านั้นเองอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตกไปได้อยู่ ไอ้นี่ก็จะฮีนตัว ไปแตงเขาหน่อยนะ ฮะ
Thanks for your help. Thanks for your help.
บุกโว้ยโอ้โห โอ้ยพวกมันเยอะพวกมันเยอะโอ้โห โอ้อะไรวะติดอยู่ซอกกล่องแล้วมาตายอยู่ตรงซอกกล่อง ครึ่งหลังเลย2 วิผมไม่ได้เกิดแล้ว เอาละครับ เอาละครับเอาละครับ เรา ไม่ออมมือโอ้ยอีน้องตาย กระต่ายตัวเบลอโอ้ มาชิงอีก กูเผลอปืนใหม่เว้ย เอาไปซะ เอ้ยกระต่ายยกโทษได้ไม่ได้ตายโอ้แม่งเลย มันเก่งจังครับ มันอยู่ไหน3 วิกูเกิดแล้วโอ้โหแม่งว่าตุ๋ยเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันอยู่นู่นฮะตามล่ามันตามล่ามันอยู่ข้างบน มานี่ โอ้โหมันเซียนมันเซียน มันโดดยังไงของมันวะ โอ้ อยู่ไหนแล้ววะครับโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นมีเพื่อนมาด้วยโอ้ยมัน3 ตัวให้แล้วครับไม่ได้ไม่ได้ คงเป็นไก่แน่นอนไม่เอา โอ้ โห4-5 ตัวพวกมึงเป็นไร assassin กลางกระบาล โอ้ดาบไอ้ดาบโกงๆนี่อีกแล้วเอ้ยเอาไปซะลอยไปแล้วกัน เรียบร้อย assist kill อ้าวทำไมอ่ะ โอ้แล้วดูเลือดผมเหลือ6ดีมาก อะไรแดงๆวะอ๋อโล ไม่ได้ฮะ ต้องฆ่ามันไอ้กระต่ายนั่น ไม่ได้ต้องปะมือกับมันให้ได้ โอ้เต็มฐานโอ้ ไอ้บลูเบอร์รี่เจ้าเดิมเปล่าวะครับเจ้าเดิมจากห้องก่อน เฮ้ยพวกมึง อย่ามัวจะหลบดิ หลบเหรอ หลบเหรอ หลบ หลบเหรอ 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 หลบ หลบหลบมันอยู่ได้มันจะทำลายแม่งให้หมด หลบเหรอไม่ต้องหลบเออ เชิญฆ่ามันเลยครับนั่นไงโอ้โอ้ โอ้โอ้มึง มา นี่
I need recovering.
เอาเฮ้ย อื้อเอา อีกลูกนี้เยี่ยมเยี่ยม โหโอ้ยโน่นนู่นอ้าวเฮ้ยเฮ้ย มึง โหอะไรวะมูฟเมนต์ไม่ได้เรื่อง ขอสัก ชี้ เฮ้ย
Protect the headquarters.
แก โอ้โหโอ้มันฟันครับมันสู้โอ้ ลอยไปนู่น โดนเข้าไปป๊อกหนึ่งหัวแตกมึง โหอะไรวะมันไม่ตายวะครับ โดนเบสบอลฟาดไม่ตายฮะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างบนนั่นละเท่เหรอเท่เหรอ เจ็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมัน เอ้ย เอาเฮ้ยโอ้โห โอ้โหแม่ง อะไรวะอาศัยตอนคนอื่นเขาแหลกเลยมันไม่ได้เรื่องอะรู้ปะ มันเขาเรียกว่าไม่มีเกียรติลูกผู้ชาย เดี๋ยว โอเค มันต้อง วิ่งมากๆ SP ขีดเหลืองๆอะฮะมันจะน้อยมาก ชาร์จชาร์จชาร์จ
Protect the headquarters.
อัดมัน โอ้โหไม่โอ้โหอัดมันอ้ว แม่งไอ้ดาบนี่ ผมไม่ชอบใจไปเลย น่าเกิดน่าเกิดน่าเกิด หวดมันมานี่มานี่หวดหวดอ้าว What the fuck อะไรวะครับ หรือเพราะมันเก่งไป เพิ่งเกิดฮะโอ้ อัดดูดอัดดูดโอ้จุบจุบมาเกิดตายใต้น้องไอ้ที่หมวกแดง ตายซะ โอ้ยทำไมทุกคนต้อง ไปออนอยู่บนดาดฟ้าวะครับฮะฮะ โอ้เลือดเหลือ16ยังจะเก่งโอ้ มึงอีกแล้ว <laughs> ทำไมโอ้คิวเท่าไหร่ละ60กว่าฮะ โอ้เลิกงามยามดีมาเกิดบนดาดฟ้า มึงไม่รอด เฮ้ยพี่คุณพี่ขอคารวะคุณพี่ครับคุณพี่ครับอย่าฟันผมเลยนะครับโอ้โห โอ้ โอ้ เอ้ยอยากลอยไปนรกไหมเอ้ย ชายเล็กหนักฆ่า ขอบคุณที่ล้างแค้นให้โอ้มันมาหน้าเกยละ2 1หวดไปดาวคานว้า เฮ้ยเชื่อเอ้ยอัดมันเอ้ย หวดแม่ง ว้าล้างแค้นสำเร็จแล้ว ตายตาหลับแล้วโว้ย หลับแล้วโว้ย อ้าว พวกเดียวกันฮะโอ้ใจเย็นพวกเดียวกันทำไมมึงพกกระต่ายวะฮะนี่เขาเรียกว่าทรยศ โอ้โหอยู่นู่น อ้าวแม่งเป็นน้าสรุปผมแล้วแพ้ฮะ80-58ไม่เหลืออะไรเลยแต่อย่างน้อยล้างแค้นได้ สุดยอดสุดยอด ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับ <laughs> มันจริง สำหรับวันนี้ก็พอก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะบ้ามากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอ เล่นเดี๋ยวยาวฮะ งั้น ขอจบ S4 League ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ